ข่าวด่วนครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืนนี้ได้ดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแล้วสวยไหมครับเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะครับอุ้มอิ้มก็ไปชมบรรยากาศแล้วก็โชว์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเป็นโชว์ใหม่ด้วยต้องบอกว่าประทับใจมากๆครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งน่ารักมากนะครับแล้วก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลายกับแฟนคลับจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ทุกคนบรรยากาศอุ้มอิ้มข่าวกระแสเข้าไปในงานนะครับก็ไปเจอ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับจากญี่ปุ่นนะครับมีของฝากมาให้อุ้มอิ้มด้วยนะครับน่ารักมากๆครับทุกคนแล้วก็โอ้โหทุกคนเข้ามาทักทายอุ้มอิ้มเยอะมากๆครับเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคือเราตื้นตันใจที่ทุกคนเนี่ยมารอของนะครับจากแม่ฮักไม่ประสงค์ออกนามที่ได้ให้อุ้มอิ้มเนี่ยเอาเสื้อไปแจกครับทุกคนแล้วทุกคนต่อแถวกันแบบโอ้โหยาวเหยียดมากๆครับทุกคนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับไปยังแม่ฮักไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกๆคนนะครับที่ support นะครับในทุกๆการเดินทางของอุ้มอิ้มนะครับขอบคุณจริงๆเมื่อวานนี้ที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาทักทายกันครับบรรยากาศครับทุกคนต้องบอกว่าวินาทีนะครับที่เจอน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหน้องก็น่ารักเหมือนเดิมนะครับเป็นกันเองเหมือนเดิมนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้อุ้มอิ้มก็ประทับใจมากๆนั่นเองครับทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับต้องบอกว่าไปให้กำลังใจหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆครับทุกคนต้องบอกว่าคืออุ้มอิ้มต้องมองว่าอย่างนี้ครับ เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยน้อยกว่านี้ปีนี้คือเยอะมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ยินดีกับอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับเมื่อวานนี้น้องมาแบบโอ้โหชุดนะครับมากับแม่นูตนะครับแล้วก็มากับน้องลำเพลินลำแผนเป็นชุดสีเขียวก่อนเป็นชุดอวยพรวันเกิดพ่อโจนะครับแล้วก็ เปลี่ยนชุดครับทุกคนหลังจากที่เป็นโชว์อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นชุดสีทองนะครับที่โอ้ทุกคนได้แบบว่าคาดหวังกันว่าอุ๋งอิ๋งจะใส่ชุดสีอะไรสวยมากๆนะทุกคนแล้วชุดเนี้ยแล้วชุดก่อนหน้านี้ชุดสีเขียวเนี่ยนะครับน่ารักมากครับทุกคนแล้วก็วินาทีที่อุ๋งอิ๋งได้รับ มาลัยเงินล้าน นะครับทุกคน ได้เยอะมากแล้วก็มาลัยสวยมากๆครับอุ้มอิ้มก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปหาแม่หน่อยนะครับอยู่หลังเวทีเมื่อวานนี้แม่หน่อยบอกว่าโอ้โหไม่ได้นอนเลยค่ะน้องอุ้มอิ้ม นะครับก็คือทำมาลัยกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งสวยสง่างามมากนะครับน้องน่ารักมากจริงครับทุกคนแล้วก็นี่นะครับมาในชุดสีทองแต่งหน้าทำผมโดยนะครับพี่โดมนะครับแล้วก็พี่ซีเกมนั่นเองครับทุกคนสวยงามมากนะครับน่ารักมากๆก็เมื่อคืนนี้นะครับทุกคนเป็นเป็นลุคที่ตราตรึงมากๆนะครับทำมวลผมแบบคือสวยอ่ะนะครับทุกคนแล้วก็แบบเหมือนเหมือนทองกวาวอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับทุกคนเนาะแล้วก็มาในชุดสีทองแล้วก็มีขนอ่าปลอยๆนะครับด้านล่างคือสวยมากอุ๋งอิ๋งแล้ววินาทีที่น้องปรากฏตัวเมื่อคืนนี้นะครับคือแบบได้รับเสียงกรี๊ดนะครับจาก เอฟ ซี แฟนคลับเยอะมากๆแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับทุกคนต้องบอกว่าในไลฟ์เนี่ย ในไลฟ์กลุ่มปิดเนี่ยตอนเช้าจนวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเต้ยลานะครับ คนยังดูเป็นหมื่นน่ะนะครับทุกคนคือ เอฟ ซี สาวน้อยคือเหนียวแน่นจริงๆนะครับ เหนียวแน่นหนาแน่นมากๆนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อวานเนี่ยอุ้มอิ่มแบบ คือพบเจอใครทุกคนรู้จักหมดนะครับ ก็ขอบคุณมากมายจริงๆบางคนก็อาจจะแบบว่าโอ้โหทักทายไม่หมด แล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็บอกว่าติดตามตลอดเลยนะ อุ้มอิ่มดูทุกคลิปเลย ติดอุ้มอิ่มมากๆนะครับ ติดตามอุ้มอิ่มมากๆเลยนะครับ ก็โอ้โหขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับที่ติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ แล้วก็วินาทีครับทุกคนที่เนี่ยครับน้องได้รับมาลัยเงินล้านเนี่ยคือแบบโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ แล้วก็คิดว่าวันนี้นะครับก็หลายช่องต่อหลายช่องนะครับ ก็น่าจะเอาไปตีข่าวกันเยอะแยะเลยนะครับทุกคนนะ คืออุ้มอิ่มจะทำข่าวช้าที่สุดแล้วเพราะว่าเราเนี่ยเดินทางมาจากคือพอโชว์อิงเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ move นะครับมาที่กรุงเทพมหานครเลยครับทุกคนต้องบอกว่าก็เพิ่งถึงนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ก็นะก็ฝากทุกคนติดตามช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ
นะครับ ขอร่วมบุญหนึ่งแสนบาทครับ นักบุญทุนส่วนตัวครับ อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ถ้าเมื่อหนึ่งวันหนึ่งเราสำเร็จแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มอบให้กับสังคม มอบให้กับคนรอบข้างนะครับ มอบให้กับคนที่เขาแบบยังไม่ประสบความสำเร็จให้เขามีรอยยิ้ม สู้ต่อไปนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้พี่ๆน้องๆเนี่ยครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยพี่ดิวโอ้ขอบคุณมากครับ
ขอเคแบงค์พี่โจตอนนี้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ สุดยอดมากครับ ขอบคุณครับพี่ดิว
และก่อนอื่นก่อนใดต้องขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญนายแม่ก่อนอวยพรให้ลูกชาย
ขอบคุณ เดี๋ยวขอบคุณทีมเสียเล่ยูทูบเบอร์มาบนเวทีด้วยครับ
ครับ เออเอาเดี๋ยว
ก็คนกรุงเทพ
เดี๋ยวให้ให้นายแม่อวยพรแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
อ่ามา ทีมงานยูทูบเบอร์ขอบคุณท่านด้านโน้คุณแม่น้ำเด้อ
ก่อนครับ วันเกิดพี่โจปีนี้นะครับดิวก็ขอให้พี่โจมีความสุขมากๆนะครับประสบความสำเร็จทุกๆอย่างทุกๆด้านนะครับพี่ชายคนนี้ก็ดิวเดินทางมาไกลแต่หัวใจก็ยังอยู่ที่เพชรบ้านแพงวันนี้นะครับพรุ่งนี้พี่โจจะทำอะไรครับ
พรุ่งนี้จะพาทำบุญเจ็ดโมงเช้านี้เตยล่าเสร็จแต่ถือว่าพี่น้อง
นี่นะครับคุณแม่ราตรีนะครับ กับคุณพี่เขานะครับ ช่วยชีวิตอุ้มอิ่มในการทำอะไร เมื่อคืนนี้อะแม่
แม่ก็ทำไม่เป็น
จะบอกว่าทำคือกลับมาประมาณตีสามคือทำอะไรก็คือหยิบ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 ใส่ไปเลยครับ
น้องมีงานเยอะ
และนี่คือบ้านขิวจากพี่ลูกน้ำนะครับ
บ้านคิว บ้านคิวกับบ้านฮักซุปเปอร์สตาร์รวมกัน
นี่สุดๆหนักมาก
บ้านฮักซุป มาลัยหนักมาก
เดี๋ยวเราต้องถ่ายคอนเทนต์แบบว่าทำแบบอันนี้เลย ใส่มาลัยไปด้วย
โลคือแบบหายากมากเลยนะเหรียญน่ะ
<chuckles>
เหรียญหายาก
เขียนบ่เขียนกันงามแล้วนะ เขียนบ่เขียนกันงามแล้ว นะครับ ศิลปิน แต่ละผู้ละคนครับ มีหมดฤดูกาล การไปการมาก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องครับในเวลากันขอบลูกๆทุกคนที่สู้มาด้วยกันตลอดฤดูกาลนะครับสองร้อยงานปีนี้ อยู่สูงอยู่ทุกข์ต้องกันครับ ก็จนถึงวันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคน เรามาเริ่มต้นกันใหม่ครับหลังจากวันนี้สิ่งดีๆที่จะตามมาที่แม่สุภาพพี่ป่าอำนาจนะครับทั้งบอโจ ซอนุชนะครับได้ร่วมกันทำขึ้นมา มานำสิ่งดีๆครับก็เป็นทั้งพี่น้องทั้งบันแพงเป็นตาภูมิใจที่ทางสารคามเฮาลูกหลานของเฮาเฮ็ดประสบผลสำเร็จ
ครับ <laughs> นี่บรรยากาศนะครับ แจกครับพ่อ
เอ่อ ไฟบีมไฟบีมตัวบนนี้สาดลงมามุมมุมตรงมุมมุมมุมล่างได้ไหม ในกี่ฉากมุมข้างหลังอันนี้ตรงที่ที่เสื้อขาวยืนอยู่ทีมงานผู้กำกับเรา บีมตัวบนมาได้ที่สาดลงได้ไหมดูให้หน่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าเราสามารถสั่งได้ไหม พี่เพชรพี่เพชรดูให้หน่อย หักหักตัวไฟลงไปหาทางผู้กำกับ ตัวบนตัวบนตัวบน ตัวบนสาดลงมุมมุมข้างทางเข้าทางเข้าจ้ะ โน่นโน่นโน่นตรงเสื้อขาวอ่ะ เออเอาสาดเอาสาดเอา
อ๋อ ได้เลย อุ้มอิมขอเอ็มร้อยหนึ่งขวดได้ไหมครับ
ใครอยากให้เจอพี่เสื้อขาว
ไซส์ S.